นกใส่ล่ะ
นกกาแรงหลายคน
พี่น้องครับ
นก
ยาย <laughs> ยายหนูมาจ่มอยู่นี่ เพิ่นสิดัดผมบ่ได้ดัด <laughs> สิไปดัดเฮ็ดหยังยาย คือสิย้อม ดัดผมใส่ปีใหม่บ่
ดัดซื่อๆ มันยาว
เออ
มัก
สิย้อมบ่เห็นนี่
บ่
เอ้า
บ่ย้อม
แต่ว่าสิดัดให้มันเป็นสีขาว
ดัดซื่อๆ นี่ ดัดให้มันขึ้นซื่อๆ นี่ มันปึกซึกปิกซิกซื่อๆ
เออ
นี่นะ
โอ้ เลยบ่ได้ย้อม บ่ได้ดัด
บ่ได้ดัด เขาว่าบ่มีน้ำยาดัด
เออ เอาบ่ สิบ่ได้ไปดัดหนองหานพุ่นบ่
จักนี้แม่นละ บ่ไป บ่ไปแม่นละ บ่ดัดก็บ่เฮ็ด
ไปดัดบ่ยาย ผมสิเอารถเบนซ์พาไปนี่
ไปแม่นดอก
เออ ไปหาร้านเสริมสวยร้านใดเขาเจ้ากะบ่ดัดให้ เขาปิดปีใหม่ยาย
มันบ่ปิดดอก เขาสาเขาใดนั่นเขาเฮ็ดอยู่
เออ
อันนี้มันบ่มีน้ำยาดัดผม มันขี้คร้านมันหยังดอก มันอาศัยตั้งแต่เขาสาหั่นน่ะ นวดสาซื่อๆ
เออ เขาเห็นสั่นละ
รีดนั่นซื่อๆ เขาเฮ็ดเขาปานนั่นล่ะ
บ่ได้ดัดโดนไปจักปีแล้วบ่ได้ดัดนะ
3 เดือนเทื่อนึง
3 เดือนเทื่อนึง
นี่ดัด สมเฮ็ดให้บ้าง
มันงามนั่นแล้วเลยยายแบบนี้
งามแล้วบ่
มันงามแล้วสิไปดัด ดัดมันก็หยองตัว
เออ บ่ให้มันดัด บ่ให้มันหยองเนาะ
เออ บ่ต้องให้มันหยองดอก เออ เออ สิไปดัดที่หยังมันงามแหม
บ่ดัดแล้ว
เออ
บ่เฮ็ดหัวมันหยอง
หยองเฮ็ดหยัง เขาแฮงแต่รีด เขาแฮงแต่ไอ้เห็นเขาแฮงแต่ยืดออกให้มันเซาหยอง
สิให้ลูกไผ่ซอยให้
ก็ของเพิ่นอยากให้มันหยอง <laughs> ครับพี่น้องครับ ยายเพิ่นมานั่งจ่มให้เจ้ว่าฟังว่าไปร้านตัดผมใด ร้านเสริมสวยใด เขาเจ้าบ่เฮ็ดให้ เขาเจ้าบ่มีน้ำยา เพิ่นว่าเพิ่นสิดัดผมใส่ปีใหม่ <laughs> มันบ่ได้เล่นดอกยายเอ้ย ปีใหม่
มันบ่เล่นละ เออ เล่นบ่เล่นหัวมันละ
เออ
ไปตลาดได้ยังนี่
เออ
ฮะ
ไปตลาดได้หยัง
นี่ล่ะ
เออ
พริกข่อยละ
เออ เอา
เอาพริกไปให้ขึ้นโลละ 200 แล้ว
เออ
ขึ้นก็ย่าแม่นเขาบ่กินดอกพริก
เออ
มันเผ็ด บ่เอาดอก บ่กินดอก
ตำใส่ผักอีตู่เอา สิกลับบ่ยายบ่ที่นี่
สินอนจ้ะ
เออ เอา เออ บูยาย ยายปั่นจักรยานได้เสย
เอา อันย่างเขาก็ได้เนี่ย สองมื้อนี่เขาว่าให้ไปล้างแผล
เออ บ่ย่านล้มบ่
ตีนนั่น เอา
อีหยัง
ยังไงเฒ่า
กากหมู
เอาไปใส่
พี่น้องครับ ยายกับเจ๊วออายุส่ำกัน จั่งเอิ้นกันเฒ่าๆ เนาะ
ไปเฮ็ดนั่นล่ะ เฮ็ดอัน
ยาย ยายกับเจ๊ผู้ใดเกิดก่อน
โอ้ย กะพี่เราเป็นใหญ่ มันมาเล่าตอนนั้นซื่อ
<laughs> บ่ ทะลึ่งซื่อ
ๆ ทะลึ่งเฮา
แต้มแก่
แต้มแก่
เออ
คนแต้มแก่ซื่อ
เออ
ไปโรงเรียนกันเนาะ
คนไปแม่นอยู่ไส
ไปขอกันอยู่ ไปขอกันอยู่ สิว่าหยัง
เออ
คักอยู่ตัวเพิ่น
เออ
ตู้สมบ่มาเอาไว้
นี่หยัง ไอ้กากหมูมาใส่แล้วเนี่ย
หมูเจ้าของนั่นล่ะเฮ็ดเอา
เออ ได้เฮ็ดส้มปลาเฮ็ดหยังบ่ยายเดี๋ยวนี้ยาย
บ่ จืนเอาอันน้ำมันมัน
ยาย
ฮะ
ได้เฮ็ดส้มปลาเฮ็ดหยังบ่เดี๋ยวนี้ บ่มีปลาเฮ็ดเนาะ
บ่มีปลาเฮ็ดแหม
พี่น้องครับ ฝีมือยายหนูเฮ็ดส้มปลาสุดยอดครับ
เออ
เคยซื้อมากินแล้ว เฮ็ดแซ่บ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีปลาเฮ็ด
ฮะ
มันแท้
โอ้ย หามึงไม่ถึงเอากากหมู
เออ <laughs> กากหมูกับมันตัวตี โอ้ บัดใดยายเกิดก่อนครับ แต่ว่าเจ๊ว่าเพิ่นทะลึ่งซื่อๆ
78 ตัวเด้อ สิ 80 แล้วเด้อ
80 ก็ยา เอาคือเก่า ถ้าคนแย่ง คนแย่งก็จะเฒ่า
ฮะ
เออ เซ็นบ่ยาย ยาย เซ็นบ่
ก็ของยายผัวแท้ ขาดทุน เออ ผัวแพงมาแพง ค่ารถละ 300 บาท
มันใหญ่อยู่ไสเนาะหา
เออ
นี่เราไม่ได้แกะ
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยนะ
ไม่ได้แกะออก
ทั้งหมดเท่าไหร่
ฮะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ 20
20 บาท
20 บาท บ่เป็นหยังครับ ร้านเจ๊บ่นี่
เฮากินซื่อๆ ดิ
บ่
ขาดทุนตัวละ
เป็นไห้บ่ เป็นตาหน่ายก็หยังนี่
เออ เอา อุ้ย อุ้ย กระเป๋าคือโพดเถอะยาย
ปีใหม่ฮะ
กระเป๋าเงินไหมคือโพดเถอะ
มายืมเนี่ยครับ
โอน
โอ้ย ปาด พี่น้องเขาว่าไปจบคลิปมันได้จบดอก
แต่ถมบ้านมาเฝ้ามีอะไร
เออ
สิเมียนอนตัว
เออ เมียนอน
แม่นี่
เออ เอา ไปแล้วเจ๊ บ๊ายบาย ยาย บ๊ายบาย ยาย ยาย ไปแล้ว ยายจ๋า ยาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ่รู้ก็เสีย
โอ้ย กระเป๋าคือน้อย แต่ว่ากระเป๋าน้อย แต่เงินหลาย
ไปเลย
เออ พี่น้องครับ เป็นหยังช่องของอาจารย์คมถึงมักถ่ายผู้เฒ่าผู้แก่
เอาแต่ผู้เฒ่า
ก็เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่พี่น้อง เหตุผลแรกนี่ก็คือว่ามันหายากผู้แสบผู้สาวที่สิมาเอามาถ่ายคลิปถ่ายความม่วนความฮาให้พี่น้องเบิ่งครับ มันหายาก ผู้แสบผู้สาวก็เลย อันผู้เขาเจ้ามีลูกมีผัวแล้วเขาเจ้ากะบ่อยากมาถ่ายนะครับ แต่ว่า เหตุผลนี่มันบ่แม่นเหตุผลสำคัญดอกพี่น้อง เหตุผลสำคัญที่อาจารย์คมมักถ่ายผู้เฒ่าผู้แก่นี่ เพราะว่าอาจารย์คมมีความสุข มีความสุขจังได๋ฮู้บ่ยาย มีความสุขเพราะว่าเวลาผมถ่ายผู้นั้นผู้นี้แหละ คือจังถ่ายยายหนู ถ่ายยายถม ถ่ายยายนาง ถ่ายยายบง หรือว่าถ่ายหลายๆ ยายเนี่ย พอแต่ถ่ายแล้วมาเปิดภาพเปิดเทปให้เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าหัวเตอหัวเตือนผู้เฒ่าเนาะ เขาเจ้านั่นแบบคล้ายๆ เขาเจ้าบ่เคยเห็นกับของกันแหม นี่แหละคือความสุขครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ก็ขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้พี่น้องก็แล้วกันนะครับ ขอให้พี่น้องที่อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปีใหม่นี่สิฮอดนี่นะครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คลาดแคล้วปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆ ครับ ขอให้คุณพระรักษาพี่น้องที่อยู่ในไทย อยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างดาวครับ จงมีความสุขหลายๆ ก็แล้วกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมนะครับ ถึงแม้จะคอมเมนต์บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทนเบิ่งกันต่อไปก็แล้วกัน เอา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายยาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้